พอเพิ่งใส่ยางคันนู้นเสร็จ คันนี้แบนอีกแล้วนะ เดี๋ยวต้องถอดมาดูก่อนว่ามัน เป็นยังไง ทำไมมันถึงแบนอีกแล้ว ถอดฝาจุกถอดแหวนเหมือนเดิม แล้วก็งัดยางงัดนะ แบนแบบสนิทไม่มีลมเลย ยางเส้นนี้เหมือนจะยางใหม่ เปลี่ยนมาจากอีกคันหนึ่งด้วยนะเนี่ย รั่วอีกแล้ว ไปขี่ตรงไหนเนาะ ไปขี่ตรงไหนเหยียบโดน อะไรมา ก่อนอื่นเราต้องลองสูบลมเข้าไปดูก่อน หาว่ามันรั่วตรงไหน เพราะเราดูอย่างนี้เราไม่รู้หรอกนะ ต้องเอาไป จุ่มน้ำดู ถึงจะเห็น ได้แล้ว โอ้อันนี้เหมือนออกชัดเจนอยู่นะ รู้สึกมีลมออกตรงนี้ เห็นรูเลย เอาถุงเงินเข้าไปแล้ว นี่นะ นี่ชัดเจน ตรงนี้หนึ่งจุด ลองหาตรงอื่น โอเค ออกที่เดียวนี่แหละ ที่อื่นไม่ออก แถวนี้มันมีอะไรเนาะเหมือนมันจะรั่วที่เดิมด้วยนะ มันจะรั่วอยู่ตรงใกล้ๆจุกเนี่ย เส้นก่อนก็เหมือนจะรั่วตรงนี้ แถวซี่ที่สองนะ ลองดูว่ามีอะไร แกะมา ขอบยางอย่างหนา แถวนี้มันเป็นยังไง ทำไมมันรั่วบ่อย ขอบยาง มันจะเป็นกระขอบล้อ เปลี่ยนยางมายางนอกตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ รั่วอีกแล้ว เป็นยังไงเนาะ หาก็หาไม่เจอนะว่ามัน อะไรตำมัน ก็ ชุดปะนี้ผมก็ไปซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20นะ ก็เขาก็จะมีตัวขูดเป็นน้ำๆเนี่ยครับเป็นเหล็กก็ขูดตรงยาง ขูดตรงยางหน้ายางออกหน่อยหนึ่งนะครับให้มันขรุขระเวลาจะได้ยึดติดกับตัวที่เราปะนะครับ แล้วก็ทากาวไปแล้วนะ ทากาวยาง เสร็จแล้วก็ เอาแผ่นปะเข้าไปอีก ตรงที่จุดที่รั่วนะ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะอยู่หรือเปล่า ปะเสร็จแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยนะ ใส่ยางนอกเข้าไป ใส่ยางนอกเข้าไป หาจุก ต้องเอาออกมาข้างหนึ่งก่อนนะ นี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยเลย ข้างนี้ก่อนจะได้ใส่ยางในเข้าไปนะครับ ได้แล้วนะเอาปะ เสร็จก็ ใส่เข้าไปตรงจุก ตรงรู ใส่แหวน ตรงจุกเข้าไปกัน ยังไม่ต้องแน่นมาก ก็ใส่ยางในเข้าไป เหมือนเดิม เมื่อกี้เอาไปจุ่มน้ำดูแล้วเห็นมีรั่วที่เดียวนะครับ รั่วจุดเดียว ปึ๊บเสร็จแล้วก็ ใส่ยางนอกเข้าไปเลย อันนี้ใส่ง่ายเลย เหมือนเดิมดู ขอบให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็สูบลมนะครับ นี่ไม่เข้า บางทีจุบนี้มันก็ใส่ สูบลมยากนะครับต้องพยายามขยับ มันถึงจะได้ ถ้าตรงจุดของมันมันถึงจะสูบเข้านะ ถ้าไม่ตรงมันก็สูบไม่เข้า ดูขอบ ดูขอบว่าปกติไหมนะ เข้ากันปกติ โอเค ถ้าได้แล้วก็สูบ เต็มไปเลย60 จะซ่อมล้อเดียวนะกลายเป็นว่าได้ซ่อมสองล้อ <laughs> ไปดู อีกคันหนึ่งก็แบน เย้60จะรั่วอีกไหม เสร็จแล้วก็ล็อก จุกให้แน่น แล้วก็ปิดฝาจุก เหมือนเดิม โอเค เอาไปใส่ที่เดิม ยกตีนผีออกมา พอเข้าร่องแล้วก็ใส่แกนนะครับมันจะมีแกนล็อก ของตัวนี้มันสั้นผมก็เลยถอดออก เสียบเข้าไป ตรงล้อ ข้างนี้ก็เหมือนกัน อีกข้างนึงมีตัวจุกล็อกนะครับ มีตัวเมียน็อตตัวเมีย ดูว่ามันตรงร่องแล้วนะ นี่ แล้วก็ล็อก หาจุดที่มันล็อกได้พอดีนะมันจะพับตัวนี้ได้ ถ้าเราพับไม่ได้แปลว่ามันตึงเกินนะ เปิดปิดแบบนี้ โอเค <laughs> เดี๋ยวเราดูว่ามันจะรั่วอีกไหมนะคันนี้รั่วบ่อยมากเลยล้อนี้ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับ